มันคืออะไร
ก็ผมไง
นี่มันเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของโรงเรียนโดยตรง
ไอ้นี่เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงของโรงเรียนโดยตรง แต่ครูดูอีกทีนี่มันเกี่ยวตรงไหนไหนไหนตรงไหนเป็นโรงเรียนบ้าง ฮะ
ก็เธอเป็นนักเรียนในโรงเรียนนี้ไง
อ๋อ เออไงอะ ถ้าพวกครูไม่ไปบอกคนอื่นเขาเนี่ย ใครเขาจะมารู้ผมอยู่เรียนนี้
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ พวกครูอ่ะเห็นคลิปนี้ก็ยังรู้เลยว่าเป็นเธอ
ก็นั้นมันพวกครู พวกครูสอนผมนี่ถ้าไม่สอนผมจะรู้ป่ะล่ะว่าอยู่โรงเรียนอะไร คนอื่นเขาดูก็ไม่รู้หรอก
เราจะห้ามทุกคนไม่ให้พูดไม่ได้หรอกนะ
นี่ คือในคลิปเนี่ย ก็บ้านผม ผู้หญิงก็ผู้หญิงของผม คือไงคือผมกลับบ้านผมต้องแบกป้ายโรงเรียนกลับบ้านไปด้วยอย่างนี้เหรอ
นี่ เธอเป็นนักเรียน ไม่ว่าอยู่ที่ไหน เธอก็ยังเป็นนักเรียน เข้าใจไหม
คุยกับพ่อผมแล้วกัน เกลียดคุยว่ะ
ผมขอเชิญนักเรียนของคุณไปตรวจปัสสาวะและหาสารเสพติด
ไปไปงานเพื่อน ฮัลโหลพ่อ